ประมาณ สองพัน กลางๆนะครับ สองพันหกร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ ราคาจริงๆ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใน description กับ pin comment นะครับ แล้วกัน แล้วก็ลิงก์สั่งซื้อด้วยนะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีด Bushcraft Outdoor นะครับ ในซีรีส์ของ Olfa Works นะครับ ซึ่งผลิตในญี่ปุ่น Olfa เนี่ยเป็นบริษัทผลิตใบมีดคัตเตอร์นะครับ ซึ่งบางคนก็รู้จักยี่ห้อนี้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัว Olfa Works เนี่ยจะเป็น division หรือเป็นแผนกที่ออกแบบผลิตอุปกรณ์ outdoor ไม่ว่าจะเป็นเลื่อยนะครับ แบบที่หดกลับเข้าไปในตัวด้ามมีดคัตเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเป็นมีดเฉพาะทาง อย่างเช่นมีด Bushcraft เล่มนี้นะครับ ซึ่งเจ้ามีดเล่มนี้ผมเคยรีวิวในช่องไปแล้วนะครับ สองตัวด้วยกันก็คือเป็นตัวที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ สีแทนแบบนี้กับอีกตัวนึงเป็นสีเขียว โอ ดี Green นะครับ สองตัวนี้นะครับ ไปดูย้อนหลังใน playlist ได้นะ Blade Tools Knife แล้วก็ playlist ที่ชื่อว่า Outdoor Gear นะครับ รวมถึงคลิกเข้าไปที่ข้างบนที่ pop up ตรงนี้ก็จะพาไปแต่ละตัวแต่เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ดูอีกทีนึงนะครับ ตัวมีดเนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมดปัจจุบันเนี่ยเท่าที่เห็นคือสี่ สี่แบบด้วยกันนะครับ ผมสั่งมารอบนี้เป็นด้ามสีเทานะครับ เป็น limited model นะครับ ที่ฝากล่องก็จะบอกเลยว่าเป็น limited model นะครับ ผลิตจำกัด แล้วก็รหัสคือ โอ ดับเบิลยู เอส จี วัน พี เอ จี นะครับ ก็จะเป็นกล่องกระดาษลักษณะนี้นะครับ อีกครั้งนะครับ ราคา สองพัน กลางนะ ประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย อะไรประมาณนี้ ยังไม่ถึง สามพัน นะครับ แล้วก็ในช่วงโปรหรือว่าช่วงที่เขาสั่ง pre-order เนี่ย ราคาจะถูกกว่านี้หน่อยนึง อาจจะประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะครับ กล่องก็จะแสดงให้เห็นถึงตัวหน้าตาของมีดนะครับ แล้วเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด ซึ่งมีดซีรีส์นี้ก็จะผลิตและจำหน่ายในญี่ปุ่นทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ร้านที่นำเข้าขึ้นมาคือร้าน Multi Age นะครับ ก็ลิงก์เดี๋ยวผมลิงก์ทิ้งไว้ให้นะ ไปกดสั่งซื้อไปถามเขาได้เลย แล้วก็ตัวมีดเองก็เป็นมีด pre-order นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะ Outdoor Knife นะครับ Sanga นะครับ ก็คือชื่อรุ่นนะครับ Sanga ตัวกล่องก็จะบอกถึงลักษณะการออกแบบนะครับ ซึ่งมีดเล่มนี้เป็นมีด full tang ก็คือด้ามกับตัวใบเนี่ยข้างในจะเป็นโลหะชิ้นเดียวกัน ซึ่งเพิ่มความแข็งแรงให้กับการใช้งาน ตัว grinding มีดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบ Saber grind ที่มีความแหลมเรียวนะครับ ไม่เหมือนกับคมมีดทั่วๆไปที่มันเป็น convex grind หรือว่า V grind แบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่ามันจะเป็นลักษณะไหน V grind บ้างเป็นแบบบวมๆแบบนี้นะครับ ส่วนรหัสนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปตะกี้คือ โอ ดับเบิลยู ขีด เอส จี หนึ่ง พี ขีด เอ จี นะครับ แล้วก็มีดเล่มนี้ผลิตในญี่ปุ่นด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับผม กล่องบรรจุมาก็จะเป็นซองพลาสติกนะครับ ข้างในอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็จะมีตัวมีดพร้อมปลอกหรือฝักนะครับ หรือซองพกนะครับนะมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวมีดก็จะมีคำแนะนำนะครับในการใช้งานก็คือเขาบอกว่าไม่แนะนำให้บาทอนนะครับท่อนซุงหรือว่าท่อนไม้ที่มีขนาดใหญ่เกินไปนะนี่อาจจะหักได้นะครับไม่แนะนำอีกอันนึงคือไม่ควรใช้ปลายมีดแคะงัดหรือว่าเจาะอะไรนะครับถ้าไม่จำเป็น นะก็เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดผมอ่านไม่ออกหรอกนะแต่ว่าก็มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวมีดเองเนี่ยก็จะมาในลักษณะคือ fixed blade ก็คือตัวมีดเนี่ยจะมีลักษณะเป็นมีดที่ด้ามกับตัวใบเนี่ยไม่สามารถจะพับเก็บหรือว่าหดกลับเข้าไปได้นะจะเป็น fix ก็คือแบบมันอยู่กับที่นะครับบางคนนะครับจะเรียกมีดลักษณะนี้ว่ามีดใบตายก็คือมันไม่สามารถจะขยับไปไหนได้ใบมันอยู่กับที่นะครับ แต่ว่าเวลามีดพับเนี่ยเราก็ไม่ได้เรียกว่ามีดใบเป็นนะเราไม่นิยมเรียกแบบนั้นนะครับเราจะเรียกว่ามีดพับมีด มีด auto มีดไม่ auto แบบหดเข้าอะไรมีดสปริงมีดอะไรก็ว่าไปนะแต่ตัวนี้ก็คือเป็น fixed blade นะครับภาษาปากก็คือมีดใบตายนั่นเองนะครับผม ส่วนฝักซองด้านนอกที่เห็นเนี่ยนะครับจะผลิตด้วยวัสดุที่เป็นวัสดุพลาสติกที่มีความทนทานต่อการกระแทกนะครับเหนียวยืดหยุ่นแล้วก็ยังคงสภาพแม้ว่าโดนอุณหภูมิร้อนอุณหภูมิเย็นรวมถึงแรงกระแทกและแรงกดทับซึ่งจะมีลักษณะเป็นฝักหรือว่าปลอกหุ้มบริเวณคมมีดทั้งหมดเลยนะครับแล้วหุ้มมาถึงบริเวณประมาณหนึ่งส่วนสามของด้ามนะครับแล้วก็เผยส่วนด้ามอีกประมาณสองส่วนนะครับของความยาวทั้งหมดที่มี ตรงฝักด้านหน้าจะมีชื่อนะครับ Olfa Works ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท Olfa ใน division นี้และปลายซองหรือฝักจะมีรูระบายน้ำและความชื้นในกรณีที่ใช้งานมีดแล้วมีดเปียกแล้วเก็บมีดนะครับรวมถึงการใช้งานกลางฝน นะครับต้องจำเป็นจะต้องใช้งานแบบอย่างนั้นนะครับกลางหิมะหรือว่าลุยน้ำนะครับเราเก็บมีดแล้วเดินขึ้นมาจากน้ำว่าน้ำมันจะถูกเดรนลงตรงปลายซึ่งก็ทำให้มีดแห้งแล้วก็โอกาสเกิดสนิมกัดกร่อนก็น้อยลงนะครับ ส่วนบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นช่องที่ใช้ร้อยเชือกแล้วก็พันพาราคอร์ดสำหรับใครที่ต้องการจะพันอะไรแบบนั้นเพิ่มแล้วก็เราจะเห็นว่ามันจะมีส่วนที่เป็นตัวด้ามมีดข้างในเนี่ยมาล็อกอยู่บริเวณตรงนี้นะครับถ้าลองสังเกตดู ก็จะทำให้ตัว นะครับมีดเนี่ยเก็บอยู่ในฝักโดยที่มันไม่หลุดเลื่อนหรือว่าหล่นออกมานะครับแม้ว่าจะหัวทิ่มแบบนี้ก็ตามแต่จะมีเสียง rattle นะครับ เสียงโยกอยู่บ้างนะไม่ได้แน่นฟิตซะทีเดียวด้านบนตรงสันของฝักตรงนี้นะครับจะมีร่องหรือว่าเป็นสันนูนขึ้นมาเพื่อ ออกแบบให้เราสามารถใช้นิ้วนะครับวางแล้วก็ดันตัวมีดออกจากฝักได้แล้วก็ ตัว belt loop นะครับหรือว่าตัวห่วงเข็มขัดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ หล่อหลอมติดมากับตัวฝักเลยนะครับเป็นลักษณะโค้งๆแบบนี้นะสามารถจะคล้องเข้าไปในเข็มขัดหรือว่าเหน็บกางเกงนะครับได้ง่ายจะมีเขี้ยวล็อกไม่ให้มันหลุดง่ายๆด้วยแล้วก็จะมี ชื่อสถานที่ผลิตนะครับ คือผลิตในญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ วิธีดึงมีดออกจากฝักคือจับในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ออกแบบมาให้ดันสะดวกด้วยการใช้ นิ้วโป้งนะครับ ดันให้ตัวมีดหลุดจากล็อกนะครับ จากนั้นก็ดึงมีดออกได้นะ ไม่แนะนำให้จับแล้วกระชากนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะเกิดอุบัติเหตุ รวมถึงไม่แนะนำให้จับในลักษณะนี้นะครับ ไอสันตรงนี้เราก็จะออกแบบมาให้เราจับ แล้วก็จะรู้ว่าไม่ควรจะจับเลยมาข้างหน้า เพราะถ้าถ้าเรากระชากเนี่ยคมมีดอาจจะบาดนิ้วอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งอันตรายมากเลย ก็แนะนำให้จับดำๆแบบนี้แล้วก็ดันล็อกออกมานะครับ แล้วก็ดึงมีดออกมา เราจะเจอกับตัวมีดที่มีความแหลม แล้วก็เรียวนะครับ ลองสังเกตดูว่ามีดจะแหลมมากๆเลย แล้วก็เรียวมากด้วยนะ ในวิดีโอก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่ามีดจะมีความ เรียวแล้วก็แหลมนะครับ เป็นพิเศษ ซึ่งมีดลักษณะนี้ก็จะถูกออกแบบมาให้ใช้งานในสถานการณ์หรือสภาวะรวมถึงลักษณะการใช้งานที่เน้นไปในด้านการใช้งานเจาะนะครับ แทงแบบนี้นะครับ รวมถึงการหั่นเหลานะครับ จะใช้เป็นมีดประกอบอาหารนะครับ อย่างเช่นหั่นเนื้อหมูหั่นผัก หรือว่าปอกผลไม้ก็ได้นะ เพราะว่าความยาวใบมีดรวมถึงลักษณะด้ามเนี่ยจะมีการออกแบบที่เหมาะกับการจับถือในระยะเวลานานรวมถึงการใช้งานหลากหลายนะครับ ตัวโครงสร้างของมีดเนี่ยผมไม่ได้ รับแจ้งหรือว่าไม่ได้มีข้อมูลมากนะครับ เพราะว่าในข้อมูลในเว็บไซต์เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วผมไม่สามารถจะอ่านทั้งหมด รวมถึงบางทีอาจจะไม่มีคำอธิบายไว้อย่างละเอียดสักเท่าไหร่นะ ก็เท่าที่หาข้อมูลได้เนี่ยตัวใบมีดเนี่ยเป็น stainless grade นะครับ แต่ว่าเป็นเบอร์อะไรรหัสอะไรและเป็นผู้ผลิตอะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ แต่เท่าที่หาข้อมูลมาน่าจะเป็น ประเภท สี่สองศูนย์ เจ นะครับ หรือว่าเป็นอะไรสักอย่างที่เป็น Stainless Steel Grade นะครับ ซึ่งก็เหมาะกับการใช้งานกับการเตรียมหรือประกอบอาหาร อย่างเช่นหั่นผักหั่นเนื้อเนี่ยมันก็ไม่เกิดสนิมหรือการกัดกร่อนนะครับ แล้วก็กลิ่นของโลหะก็ไม่ติดไปที่ตัวของอาหารด้วยนะครับ กลิ่นอาหารก็ไม่ติดมาที่ใบมีดด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะสเตนเลสเนี่ยเป็น Austenitic Steel ซึ่งจะมีอนุภาคหรือว่ามีผิวที่ค่อนข้างแน่นนะครับ ทำให้แบคทีเรียเนี่ยไม่สามารถที่จะเติบโตได้มากมายนะครับ ทำให้กลิ่นมันไม่แทบจะไม่ติดบนใบมีดเลย ลักษณะของทรงใบมีดของมีดเล่มนี้รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นทรง clip point นะครับ ซึ่งจะมีลักษณะคือหลังตรงมาแล้วปลายก็ถูกคลิปนะครับ ถูกตัดออก ซึ่งออกแบบมาให้เป็นมีด bushcraft นะครับ คือใช้ ยังชีพนะครับ ต่างๆที่ผมบอกไปว่าคือใช้หั่นเหลาอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ นอกจากจะประกอบอาหาร ส่วน grinding หรือการขึ้นคมลับคมเนี่ย มีดเล่มนี้รุ่นนี้ใช้แบบ Saber grind นะครับ บางคนเรียก flat grind นะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น Saber มันคล้ายกันกับ flat grind เลย แต่ว่า flat มันจะแบนแล้วก็สูงกว่านี้ ซึ่ง Saber grind เองเนี่ยก็จะมีประโยชน์แล้วก็มีประสิทธิภาพในการใช้งานคือการทำ batoning เนี่ย Saber grind เนี่ยมันจะดีดหรือว่า เขาเรียกว่าสกัดเนื้อไม้นะครับ หรือว่าวัสดุที่ตอกลงไปเนี่ยได้ดีนะครับ แล้วก็คมจะมีความหนาความแข็งแรงด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าการหั่นเหลาการปอกเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่ากับ full flat grind หรือว่า hollow grind นักนะครับ ส่วนผิวของมีดเนี่ยตัวนี้ก็ใช้วิธีการทำแบบ Satin finish นะครับ ต่างจากรุ่น สองตัวที่ผมโชว์ไปตะกี้เดี๋ยวจะเทียบให้ดูท้ายคลิปถ้าพี่ๆดูกันจบนะ แล้วก็คมมีดก็เป็นแบบ plain เรียบนะครับ ตัวโครงสร้างมีดอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าด้านในนะครับของด้ามเนี่ยจะเป็น full tang แล้วก็เราจะเห็นว่าส่วนส้นมีดจะโผล่บริเวณเนื้อโลหะนะครับออกมาด้วย ซึ่งโลหะส่วนท้ายที่โผล่ออกมาตรงนี้นะครับกับส่วนที่เป็นใบมีดเป็นโลหะชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับก็คือเป็น full tang knife แล้วมีด bushcraft นะครับซึ่งเป็นมีด full tang ถ้าเป็น Mora knife นะครับหรือ Mora knife เนี่ย full tang เนี่ยประมาณ สามพัน ปลายปลาย สี่พัน กว่าอะไรแบบนั้นเลยนะก็คือกาเบิร์กนะครับหรือกาเบิร์กสเตนเลสส่วน ยี่ห้ออื่นเช่นคอนดอร์อะไรพวกนี้ก็พันกว่าบาทแต่เป็น carbon steel ซึ่งก็จะเป็นสนิมแล้วก็อาจจะ มีการใช้งานที่ต่างไปจากตัวนี้นะแต่ตัวนี้มาในแบบ full tang ก็จริงแต่ว่าราคา สองพัน กลางๆนะครับ ไม่ถึง สามพัน ซึ่งถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยและเป็นมีดที่ผลิตในญี่ปุ่นด้วยนะครับซึ่งญี่ปุ่นเองก็เป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำ มีดแล้วก็ดาบนะครับ ส่วนสเกลหรือ slab ด้ามที่เห็นนี้นะครับจะประกอบไปด้วยวัสดุ สาม ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือจะเป็น glass fill nylon นะครับบางคนเรียก จี เอฟ เอ็น นะครับย่อ glass fill nylon หรือว่า จี อาร์ เอ็น คือ glass reinforced nylon บางคนเรียก เอฟ อาร์ เอ็น บางบางประเภทเรียก Grivory เรียกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซี คิว เอ็กซ์ อะไรก็ว่าไปแต่ว่าหลักๆ แล้วก็คือมันเป็นใยแก้วนะครับหรือว่าเป็น glass fiber ที่เติมลงไปใน ไนลอนนะครับซึ่งก็เพิ่มประสิทธิภาพให้ไนลอนมีความเหนียวยืดหยุ่นขึ้นจากเดิมที่มันทนอยู่แล้วนะครับมันก็แตกยากขึ้นนะครับแล้วก็โอกาสที่จะใช้งานได้ยาวนานก็มีมากขึ้นด้วยทนกับสภาวะอากาศเช่นความชื้นหรือว่าความร้อนอุณหภูมิเย็นต่างๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นป้ายโลหะซึ่งอันนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับก็สลักมาเป็น Olfa Works สองฝั่งเลยก็เป็นโลโก้ซึ่งแปะไว้ฝังไว้ที่บริเวณข้างด้ามสองฝั่งนะครับ แล้วส่วนสีดำที่เป็นตัว X ที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นยางสังเคราะห์นะครับก็เป็น synthetic rubber ซึ่งยางนี้ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดจับนะครับจับเกาะแม้ว่ามีดจะไม่มีลายกันลื่นอะไรนะแต่ว่าการออกแบบแบบนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะจับมีดได้อย่างมั่นคงนะครับแม้ว่าจะใช้งานในระยะเวลานานต่อเนื่องรวมถึงการออกแรงแล้วก็การใช้งานในสภาวะที่มืออาจจะมีเหงื่ออาจจะเปื้อนนะครับอย่างเช่นเปื้อนเลือดเปื้อนโคลนเปื้อนน้ำอะไรแบบนี้ก็ทำให้จับได้ถนัดสบายขึ้นส่วนตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีเป็น เหมือนคล้ายๆเป็นกาดเล็กๆนะครับซึ่งออกแบบมาไม่ให้มือถลำไปข้างหน้าเมื่อออกแรงนะครับแล้วก็ออกแบบให้เราทราบว่าตรงนี้คือส่วนสุดแล้วของด้ามต้องระวังอย่าจับมากกว่านี้นะครับซึ่งมีดเล่มนี้ไม่มี finger choil นะครับ แล้วการจับก็ทำได้ดีออกแรงบีบก็ทำได้รู้สึกดีนะเพราะว่าตัวด้ามเนี่ยมันมีความโค้งมนทั้งบริเวณสันบนด้านล่างแล้วก็บริเวณด้านข้างด้วยซึ่งลักษณะของด้ามมันก็จะเป็นทรงแบบโอวัลหรือว่าทรงไข่นะครับรีๆแบบนี้ ด้ามเนี่ยสามารถจะถอด service หรือเปลี่ยนได้ด้วยการถอด Allen key นะครับหรือว่าหกเหลี่ยมนะครับ hex key เนี่ยฝั่งละสองตัวนะครับแล้วเปลี่ยนด้ามได้ในกรณีที่อนาคตเนี่ยด้ามอาจจะแตกชำรุดเสียหาย เพียงแต่ว่ารอยประกบของด้ามเนี่ยจะไม่สนิทนะครับบางคนจะบอกว่ามีดแบบดูไม่เนี้ยบเลยแต่จริงๆ อันนี้ไม่ใช่มีดสะสมนะ ไม่ใช่มีดพรีเมียมนะครับแต่เป็นมีดใช้งานนะครับ bushcraft ซึ่งการใช้งานก็อาจจะใช้เหลาไม้นะครับรวมถึงสันของมีดเนี่ยบริเวณสันด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นลักษณะคือ ninety degree คือมันจะเป็นเหลี่ยมแล้วมันค่อนข้างคม สามารถใช้ขูดจุดไฟได้ด้วยนะครับในกรณีที่จำเป็น ส่วนท้ายมีดที่ยื่นเหล็กออกมาเนี่ยนอกจากจะเป็นการบอกให้เราทราบแล้วว่าตัวมีดเนี่ยจะมีโครงสร้างที่เป็น full tang ก็คือด้ามเต็มนะครับยาวมาถึงด้ามเนี่ยยังออกแบบมาให้ใช้สามารถทุบนะครับ crush พวกเปลือกหอยเปลือกปูเปลือกถั่วอะไรด้วยถ้าจำเป็นต้องใช้นะครับใช้ทุบได้เนาะไม่ได้เป็นอาวุธแต่ใช้เป็นอุปกรณ์เครื่องมือมากกว่านะครับแล้วมีดเล่มนี้ก็ไม่ใช่อาวุธนะครับไม่ใช่มีดต่อสู้ด้วย แต่เป็นมีดที่ใช้งานแบบยังชีพนะครับหรือว่าใช้งานในสวนในไร่รวมถึง Camping นะครับอาจจะใช้หั่นอาหารนะครับหั่นสเต็กนะครับหรือว่าจะใช้ปอกผลไม้หั่นผักอะไรก็ได้ รวมถึงใช้เป็นมีดที่แล่แล่เนื้อนะครับสามารถจับแบบนี้ได้นะครับ ส่วนสเปคต่างๆ เช่นน้ำหนักความยาวอะไรผมจะให้ไว้ใน description และ pin comment แต่ตอนนี้คือมาวัดกันคร่าวๆก่อนแล้วกันว่าเจ้าเล่มนี้เขามีความยาวทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ สเปคคร่าวๆของมีดเล่มนี้นะครับ วัดตั้งแต่ปลายจนถึงส้นเลยเป็น Overall Lenght นะครับ หรือว่า โอ เอ แอล นะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสอง นิ้วนะครับ ด้ามเนี่ยอยู่ที่ความยาวประมาณ ห้า นิ้ว แล้วก็ใบอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วนะครับ โดยประมาณ แล้วก็ความกว้างของใบอยู่ที่ราวประมาณ สองจุดสองจุดสอง เซนติเมตรนะครับ ไม่ถึง หนึ่ง นิ้วนะครับ เกือบเกือบจะนิ้วหนึ่ง ก็ประมาณนั้นก็เป็นมีด bushcraft ที่ผมมองว่า full tang เป็นสแตนเลสแล้วจับถนัดนะครับ แล้วสีนี้เป็นสีแบบผลิตจำกัดด้วยนะครับ ไม่ได้ผลิตตลอด ผมเห็นแวบๆคือจะมีตัวที่ดำหมดเลยด้วยนะดำแบบดำปี๋เลยนะ อันนั้นก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งแพงกว่าเจ้าตัวนี้อีกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเทียบกันตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้มันต่างกับรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านี้ยังไง พวกนี้ก็เป็นสี limited หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ เราก็จะเห็นว่าด้ามของเขาก็จะเหมือนกันเพียงแต่คนละสีนะครับ โครงสร้างเหมือนกันหมด แล้วก็ที่ต่างกันอีกคือตัวผิวของเขาเนี่ยจะเป็นผิวแบบทำฟอสเฟตนะครับ หรือว่าเป็นเคลือบหรือว่าทำทรีทเมนต์ซึ่งอันนี้จะป้องกันแสงสะท้อน แล้วก็ลดรอยลึกบริเวณข้างใบมีด รวมถึงอาจจะเพิ่มการป้องกันการกัดกร่อนที่ดีขึ้นด้วยนี่ก็จะเป็นสี tan นะครับน้ำตาลนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น green นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขียวอ่า olive drab green หรือว่าเป็น โอ ดี green ซึ่งไอ้สองตัวนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันแน่นมากเลยนะครับ จะแน่นไปไหนไม่รู้นะ คือมันแน่นจนน่ารำคาญนะครับ นี่ออกแล้วนะครับ ไม่ได้ดึงออกง่ายเหมือนกับเจ้าตัวนี้เลย อาจจะอยู่ที่ปลอกของแต่ละตัวด้วยนะอันนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับ อาจจะบอก Ranger Green Military Green ก็ได้ ใบก็จะเป็นแบบเดียวกับตัวน้ำตาล ด้ามเป็นน้ำตาลนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นใบซาติน ซึ่งไม่มีการเคลือบแต่ใบก็สามารถจะตัดผ่านได้ดี เพราะว่ามันไม่มีความฝืดความด้านนะครับ แล้วก็ตัวใบเองก็เงาเงาเหมือนกับมีดครัวที่เราคุ้นเคยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อนาคตอาจจะออกสีอื่นออกมาอีกก็ได้นะ ในซีรีส์ของ Sanga นะครับ ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะออกสีอะไรมาอีกบ้าง แล้วก็จะมีอะไรที่แบบเป็น product ใหม่ๆ ที่ทำให้เราตื่นเต้น แล้วก็น่าสนใจกันอีกบ้างนะครับ ก็ลองติดตามดูรีวิวหรือว่าดู Open Box Table Review ของผมไปได้เรื่อยๆ แล้วกัน ถ้าพี่ๆ รู้สึกว่าเออแบบชอบนะ กับสิ่งที่ผมนำเสนอรวมถึงอของที่ผมยืมมาหรือซื้อมาเนี่ยมันโดนใจแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามีอะไรดูเล่นๆนะครับ ก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ชอบหรือว่ารู้สึกแบบมีข้อมูลมีข้อโต้แย้งอะไรก็คอมเมนต์กันสุภาพสุภาพได้นะครับผมก็ประมาณนี้ซื้อที่ไหนสเปคยังไงไปดูใน description นะครับคำบรรยายรวมถึง pin comment หรือคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.